สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องส.ส.เกษตรบันเทิงนะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับการปลูกปาล์มนะครับลูกใต้โคนนะครับ การเพาะเมล็ดเองนะครับ ที่เราไม่ต้องลงทุน เมื่อในคลิปที่ผมทำไปนั่นแหละครับ วิธีคัดเลือกวิธีไรก็ เข้าไปศึกษากันได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับ ก็มีแต่ว่าทางนักวิชาการเขาพูดพนันเขาพูดพนีนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งว่ามันไม่คุ้มนะครับ แต่ทีนี้เราไม่ได้ลงทุนไร่นะครับ ปาล์มก็เป็นพืชตามหลักธรรมชาตินะครับ ผมก็เลยปลูกแบบ หลักธรรมชาตินะครับ เพราะว่าทางอีสานนี่มันแรงมากนะผมปล่อยหญ้ารกอันนี้ รกจนว่าหนูเข้ามากินแล้วเห็นไหมครับ ตอนแรกคิดว่าจะเอาเลียนแบบไป มันมีอยู่เจ้านึงครับที่อุดรเนี่ยครับ แกปลูกลำไยทิ้งไว้แล้วก็ไปเมืองนอก3 ปีนะครับ กลับมาลำไยแกยังเหลือนะครับ ตายไปบางตอนสองตอนนะครับ หญ้ามันคลุมหน้าดินไว้ให้นะครับ เพราะว่ามันแรงมาก ถ้าไม่มีหญ้าคลุมมันก็ตายทั้งหมด แต่ทีนี้พอมีหญ้าคลุม มันก็สามารถอยู่รอดได้นะครับ ต้นไม้ถ้าปลูกกันช่องต้นนะครับ โดโดเดเดนะช่องต้นมันไม่แพร่ไปทางอื่นนะครับ มันแพร่เข้าห้ากันเพื่อที่ว่าจะได้มีความชื้นนะครับ มันต้องพึ่งพาอาศัยกันลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็เลยเลียนแบบ แต่พอเลียนแบบแล้วหนูข้าวอยู่นะครับ ทีนี้ต้องมาบริหารการจัดการไหมนะครับ ผมปลูกปาล์มเป็น พืชเสริมนะครับแต่ตอนนี้ผมทำไร่ปลูกมันอยู่ นะครับ แต่ในนี้ปีนี้ผมเอาข้าวมาหว่านนะครับ แต่เต็มไปด้วยหญ้าค่อม ต้องใช้ต้องบริหารจัดการเลยครับ ต้องเอารถไถมาลง ทำเป็นแบบนี้นะครับ แต่ขอเอาหญ้ามาคลุมเพราะว่าหน้าแล้งมันแรงยาวมา ตั้งแต่เดือนตุลาถึงสงกรานต์เลยทีเดียวนะครับ มีใครฟังไม่รู้เรื่องมั่งครับ เนี่ยอยู่ในป่าหญ้าเนี่ยก็ต้องไปห้าแหละครับ ถ้าหนูไม่เข้าไปกัดมันไม่ตายนะครับ เพราะว่าหญ้ามันคลุมไว้ให้ ดินมันยังชื้นอยู่ แต่ถ้าเราไปไถไปทำให้เตียนนะ เราต้องให้น้ำนะครับ พอให้น้ำถึงระบบน้ำมันก็อย่างหวานแหละครับ ถ้าวางระบบน้ำเรา ทำร้ายไปกัน มันก็ลงทุนเพิ่มนะครับ ผมทำไรผมไม่ขายลงทุนนะครับ อาศัยหลักธรรมชาติเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ หลายคนนะครับที่ว่าทำคลิปแล้ว <laughs> เจ้าของคลิป ปลูกไม้นะครับปลูกใต้โคนลูกเพาะเองนะครับ ผมขัดตั้งแต่โน้นนะครับ ที่มีซอยพันนี้แหละครับ บางคนเรียกว่าห้างนู่ห้างนู่ผมว่ามันเล็กไปนะไอ้นี่มันไม่ใช่ห้างนู่เลยผมเรียกซอยที่ว่าเป็นต้นตัวเมียชัวนะครับ ผิดปกติมันจะมีน้อยนะครับ ตามหลักธรรมชาติของปาล์มนะครับ เดี๋ยวนี้มีพอเนื้อเยื่อเข้ามานะครับ พอเนื้อเยื่อเข้ามาเห็นบอกว่า พอโตไปถึงโรคเต็มเลยนะครับ สั่งพันธุ์มาจากเมืองนอกนะครับ ก็ติดโรคมาด้วย อันนี้เขา ไม่ได้มีวิธีการป้องกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมอันนั้นคลิปนี้ผมให้มาดูเฉยๆว่าผมก็ปลูกนะครับว่า ปลูกปาล์มน้ำมันสายพันธุ์ อันนี้สุราซ่องนะครับลูกเขียวๆมั่งดำมั่งนะครับแล้วก็เอามา คัดมาเพราะว่าผมมีตอนที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับเลยเอามาพอเลยครับปลูกนะครับ เดินไปเดินไปเหนื่อย <laughs> ทำคนเดียวนะครับมันก็เลยเป็นพันนี้สวัสดีนะครับคลิปหน้ามาพบกันไหมนะครับผมจะทำให้สวยเลย